to Shower
เออซ้อมอาบน้ำขนาดไหนซ้อมซ้อมไหม
สูตรสีเออสูตรสีเหลืองเพราะว่าเป็นส่วนตัวชอบแบบกินน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออซ้อมไหมจังหวะอาบน้ำเมื่อกี้การซ้อม
ไม่ได้ซ้อมเลยตอนเปิดประตูพี่ก็ตกใจเหมือนกันครับว่าเอ้าเปิดแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผม
เขินไหมคะเขินไหมเขิน
เกิน
อะไร
เกิน
ไหมอาบน้ำกลางห้าง
เขินนิดนึงเขินนิดนึงครับเพราะว่าก็ปกติเราเราก็เห็นแบบเหมือนพี่ๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็มีอีเวนต์อาบน้ำกลางห้างแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเอ้ยจะถึงคิวเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
present ชุดวันนี้นิดนึงค่ะยังไงคะ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมก็เป็นแบบสูทอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ย แต่ข้างในไม่ธรรมดานะอ่า
ข้างในเออไม่ธรรมดานะ
ความเซ็กซี่
มันมัน ก็มีความเป็นเกล็ดอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับผมค่อนข้างเจ็บ
อ่า อ่า พอเห็นตัวเองในกระจกดูรู้สึกไหมว่าตัวเองเซ็กซี่
รู้สึกเออก็โอเคครับผมก็ก็รู้สึกว่าเออก็ถ้าอยากได้แบบโจทย์มันคืออาบน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็อยากให้มันลิงก์กับความเป็น bubble ด้วยความเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยความพริ้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเลือกเป็นเสื้อตัวนี้มา
เลือกเองเลยใช่ไหมคะ
พี่สไตลิสต์เลือกหนูไม่ได้อยากใส่อะไรอย่างงี้
เรามีคอมเมนต์เข้าไปไหมบอกเขาเลือกมาให้ว่าไอ้ชุดเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาเกิด
เราก็บอกว่าแบบ ขอเปิดหลังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบโจทย์มันคืออาบน้ำไงครับเดี๋ยวมันปิดข้างหน้าแบบปิดข้างหลังด้วยแล้วเดี๋ยวแบบ คนไม่เข้าใจว่าเอ้ยเราอาบน้ำอะไร
เห็น reaction แฟนๆเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างเสียงกรี๊ดคือแบบลั่นห้างอะ
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆก็มา support กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพอแฟนๆรู้ว่าเราจะมาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็แบบเออมาคอยดูอะไรเงี้ยผมก็น่ารักดีครับ
และคุณที่ชมความสามารถในการ present ตัวแบรนด์สินค้าของพีพี
ก็ต้องขอบคุณ Shower to Shower อีกทีครับผมที่เชื่อใจแล้วก็มั่นใจในตัวพีด้วยครับผมที่เลือกพีมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ด้วยครั้งนี้ครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับทาง Shower to Shower แล้วก็ตัวพีเองพีได้มีโอกาสติดตาม Shower to Shower เนี่ยตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยอย่างคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยก็จะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Shower to Shower ครับ
แต่ครึ่งปีที่ผ่านมาพีพีกฤษฏ์ฟาดพรีเซนเตอร์ไปเยอะมากเลยนะ
อ๋อไม่รู้อ๋อ
นับนับนิ้วหน่อยเร็วนับนิ้วหน่อยนับนิ้วหน่อยเท่าไหร่ละ
ยังไม่หมดนับนิ้วหน่อยเร็ว หลายหลายหลายคนคำนวณให้ว่าเกินร้อยล้านแล้วนะ
อ๋อ
ไม่ก็ทำเลขแบบเออ ที่จริงมันรู้สึกว่ามันเยอะอะไรเป็นถึงแบบขนาดนั้นไหมที
มันมันไม่พี่จำเลขไม่ได้ครับผมช่วงนี้นับเลขไม่เก่ง
ทำไมร้อนเนี่ยทำไมร้อน
เออ
ขาดอะไรบ้างดีกว่า
อะไรนะครับ
ขาดอะไรบ้างนะตอนนี้
ขาดอะไรบ้างในตัวใช่ไหมครับจ๊ะ
ก็หลายอย่างนะ
เอ อยังเหลือใช่ไหมพื้นที่บนตัว
อืมก็ เหลืออยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ยังเหลืออยู่ครับอยากได้รายละเอียดก็ติดต่อผู้จัดการได้เลยครับ
ทำงานหนักอะไรขนาดนี้พีพีเป็นหนี้เหรอ
วัยวัยรุ่นสร้างตัว
อ่า
อ่า
จริงๆร้อยล้านที่ว่าเนี่ย
ร้อย
จริงหลายคนคำนวณให้ว่าถึงแล้วอะ
จำไม่ได้อ้าปวดหัว ก็ ทำงานหนักแล้วครับผมคือพี่ว่าจริงๆแล้วพอด้วยวัยด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเรายังมีแรงอยู่เรายังพร้อมที่จะทำงานตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยก็หลายๆงานอ่ะอย่าง Shower to Shower อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของพี่ด้วยเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเอ้ยวันหนึ่งเราต้องมา represent สินค้าที่เป็นครีมอาบน้ำเราต้องมา represent สินค้าที่เป็นอาจจะเป็นรองพื้นหรืออะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจครับถือว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าที่ที่เราได้มาทำงานร่วมกับแบรนด์ต่างๆด้วยครับผม
แต่หลายแบรนด์ความงามเชื่อมั่นในตัวพีพีมากเลยนะในการ
ที่รับ
represent สินค้าอะไรเงี้ย
ก็ต้องขอบคุณแบบลูกค้าทุกคนมากกว่าครับผมที่ที่เชื่อมั่นในตัวพีด้วยแล้วก็จริงๆเราพอเราได้โจทย์มาอย่างเงี้ยว่าโอเคสินค้าไหนเหมาะกับเราไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยพี่ก็จะเป็นคนเลือกก่อนตลอดว่าอันนี้อาจจะไม่เหมาะนะอันนี้อาจจะเหมาะนะอะไรเงี้ยครับผมเพื่อให้มันเข้ากับตัวเราด้วยเราจะได้ blend in กับสินค้านั้นๆที่เราต้องการจะ present ได้ด้วยครับ
ที่รอที่ยังไม่เปิดตัวค่ะมีกี่ตัวตอนเนี้ย
อ๋อ <laughs> ก็ที่จริงก็ยังมีครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันครับว่า เอ่อสินค้าที่เหลือจะจะที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างครับ
อย่างพี่พีรู้สึกยังไงบ้างหลายสินค้าปกติเขาจะใช้ผู้หญิงเนาะพอทีเนี้ยมาเป็นเราเป็นจุดเปลี่ยนใหม่ๆ
เขาเป็นเรา เป็นจุดเปลี่ยนของการตลาด
จริงๆรู้สึกดีใจมากกว่าครับผมที่แบบเหมือนเอ่อเขาเชื่อมั่นในตัวพีด้วยเชื่อมั่นแล้วมองเราในใน ในความสามารถหรือว่าในการ represent สินค้าของเขาได้ดีด้วยมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจที่หลายๆแบรนด์ให้โอกาสพีมากกว่าครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของพีด้วยที่ที่จะได้มาทำงานได้เจอทีมใหม่ๆได้เจอลูกค้าใหม่ๆได้เจอหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายคนก็มองว่าพีพีคือจุดเปลี่ยนทางการตลาดในบ้านเราเลยนะ
ก็
สำหรับสินค้าความงาม
ขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณที่ที่แบบเออเหมือนแบบมองเราเออเป็นบางคนก็อาจจะมองเราแบบเป็นจุดเปลี่ยนหรือว่าเป็นแบบไอดอลอะไรก็ตามขอบคุณแล้วกันครับที่ ตัวพี่เองสามารถเป็น inspiration ให้กับหลายๆคนได้ด้วยครับ
มีตัวไหนที่จะเซอร์ไพรส์มากขึ้นมาอีกไหมแบบโหตัวนี้พีพีหรออะไรอย่างเงี้ย และ
กำลังคิดอยู่ไหม ก็ก็มีครับก็มีก็มีเราจะรอติดตามแล้วกัน
นี่เราเปิดตัวแบบกี่ตัวคะน้องพีไหวไหมอะไรอย่างนี้ไหม
เราเปิดตัวกี่ตัว
อ่ะลืม
ประมาณ
อ่านับนับ
สี่หมื่นกว่าตัว
อ่า ใช่
ไป
อันนี้พาดหัวแล้วนะ
พาดหัวแล้วนะพาดหัว
อันนี้พาดหัวแล้วนะ
พาดหัวพาดหัวเลยเหรอสี่หมื่นตัวเลยเหรอ
รอแล้วนะ อ่า
พาดหัวแล้วนะ
ถ้าพาดหัวอย่าเข้าใจผิดนะมันเป็นโจ๊กนะครับ
เมื่อกี้ที่พี่เขาแบบว่าร่วมงานกับพี่พีชื่นชมพีพีมากเป็นไงบ้างคะพอฟังแล้วแบบ
ครับ อะไรนะครับ
เมื่อกี้ที่เอ่อผู้บริหารนะคะเขาชื่นชมพีพีมากที่ได้ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับตัวพีพีไงบ้างเวลาฟังจากที่เขาแบบว่า
ผมปลื้มใจเหมือนกันครับผมรู้สึกว่าเออจริงๆแบบเหมือนเหมือนตัวเราเองเราก็ไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่า เราจะเดินทางมาตรงนี้เหมือนกันครับผมเพราะว่าอย่างอย่างที่พี่เคยบอกว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนงานตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้พี่เป็นเด็กขี้อายมากพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไม่ self ในสิ่งที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะเดินทางมาตรงนี้แล้วก็มีคนที่รักและก็ชื่นชมเรามากขนาดนี้เหมือนกันครับ
ปีทองของเราเลยใช่ไหมคะปีเนี้ย
เออเป็นปีแค่ครึ่งปีก็ทุกคน
ปีนี้เป็นปีนี้เป็นปีทองของเราเลยใช่ไหมคะพี่พี
คิดว่าลูกโป่ง
ก็ขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันครับอืม
มี มีเคล็ดลับอะไรไหมอ่ะในการแบบเอ้ย
อ่า
พี่ก็จะกลับบ้านไปสวดมนต์นิดหน่อย
มัน
สวดมนต์ ยังไง
สวดมนต์ก็มา
ดื่มน้ำเยอะๆ
เออ
อันนี้เคล็ดลับของการได้งานเยอะเหรอมีงานเยอะเหรอ
ก็เคล็ดลับของการได้งานเยอะเหรอครับ
เออ
อ่าฮะ
ถามผู้จัดการแล้ว
ทำผู้จัดการเออ
ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเอ่อ
เออ present สินค้าที่ดี
เวลาเราได้โจทย์อะไรมาเราก็ทำการบ้านกับมันก่อนแล้วก็ตั้งใจและลงมือทำกับสิ่งนั้นที่ดีที่สุดครับ
เออ
สวดมนต์แล้วมีไปทำพิธีอื่น
คุณเต้ไหม
ไม่ ผมไม่ค่อยเป็นสายนั้นครับผม
ไม่ไม่ใช่สายนั้น
เป็นเพราะผู้จัดการมูแทนหรือเปล่า
แล้วพี่ทำจิตใจให้ผ่องใส
อ่า
ต้อนรับทุกสถานการณ์ครับ
เออ
อ๋อ
โอเคนะโอเคคร
โอเคขอบัคุณพี่พี่กล้องนี้ครับ
บ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ดู
ไปอ้อมไปอ้อม
พี่ไล่ไป